ชอบนั่งเก้าอี้ gaming 2คนซ้อนกันนะครับก็สามารถนั่งได้นะครับให้ผมหลับตาแล้วผมเอามือสัมผัสเงี้ยผมตอบว่ามันคือผ้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นหนังเทียมครับสัมผัสเวลาผมจับอย่างเงี้ยเวลาผมลากเงี้ยมันเหมือนผ้านะครับต้องใช้คำพูดว่ามันเหมือนผ้าเลยปุ่มกลมๆนะครับถ้าสมมุติเราบิดบวกออกมาเนี่ยลองดูดีๆนะครับเนี่ยครับมันก็จะบิด หมุนแล้วก็ดันในส่วนของตัวหลังออกมานะครับจะเห็นว่ามันจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในส่วนตรงนี้อันนี้ผมขอบอกราคาก่อนเลย 8,900 บาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับพบกับผมนบ Extreme IT ครับวันนี้ผมมีเก้าอี้ gaming สุดพรีเมียมมารีวิวกันนะครับเก้าอี้ตัวนี้เป็นเก้าอี้จากทาง Galax รุ่นใหม่เลยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีออกตัวที่เป็น GC01 กับ GC02 ไปตัวนี้คือ GC03 นะครับเขาจะมีทั้งหมด2สีด้วยกันจะมีตัวที่เป็นเรียกว่าสีดำได้ไหม คล้ายๆดำอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกดำดำเทาๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับสำหรับตัวนี้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีจุดเด่นอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นหนังเทียมครับแต่มันไม่ใช่หนังเทียมเหมือนกับเก้าอี้ gaming ทั่วไปที่เคยวางขายนะครับเพราะว่าไอตัวเก้าอี้หนังเทียมตัวนี้มันนุ่มและมันนิ่มมากคือสัมผัสเวลาผมจับอย่างเงี้ยเวลาผมลากเงี้ยมันเหมือนผ้านะครับต้องใช้คำพูดว่ามันเหมือนผ้าเลยคือถ้าให้ผมหลับตาแล้วผมเอามือสัมผัสเงี้ยผมตอบว่ามันคือผ้านะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าหนังอะไรแต่มันคือหนังเทียมนะตัวนี้ยังไม่ใช่หนังแท้เนาะแต่นี้ต้องบอกก่อนเลยข้อดีของหนังแบบนี้ก็คือถ้าสมมติบ้านคุณเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะครับและชอบมาแบบข่วนขูดๆอะไรเงี้ย นะครับ มันจะไม่เกิดรอยง่ายนะครับเนี่ยเราเอามือถูๆก็จะหายออกอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเจ้าเก้าอี้ gaming ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างที่2ครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเคยไปลองเก้าอี้มาหลายตัวแล้วแล้วเกิดอาการแบบ ก็ยังปวดหลังอยู่ดีนะครับเคยนั่งเก้าอี้แบบเก้าอี้กลมเก้าอี้อะไรต่างๆมาหลากหลายแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะเน้นสรีระในเรื่องของตัวหลังมากนะครับเพราะว่าทาง Galax เนี่ยเขาเหมือนมองเห็นเนาะสำหรับใครที่แบบนั่งเก้าอี้พวกนี้เวลาเรานั่งจริงๆอ่ะหมอนรองคอจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเวลาเรานั่งเราก็จะนั่งเล่นนั่งคอมอย่างนี้ตัวรองหลังตัวนี้เลยสำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่แบบมีอาการปวดหลังเวลานั่งเล่นคอมนานๆนั่งเล่นเกมนานๆโดยด้านหลังตรงนี้นะครับมันจะเป็นผ้านะครับพร้อมกับมีการเย็บทำลวดลายอะไรต่างๆดูสวยงามมากๆนะครับอันนี้เอาไว้สำหรับการดันหลังแล้วก็รองหลังเลยนะครับเนื่องจากว่าด้านข้างตัวนี้เขาจะมีปุ่มกลมๆนะครับถ้าสมมุติเราบิดบวกออกมาเนี่ยลองดูดีๆนะครับเนี่ยครับมันก็จะบิด หมุนแล้วก็ดันในส่วนของตัวหลังออกมานะครับจะเห็นว่ามันจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในส่วนตรงนี้แต่ถ้าสมมติดันเยอะเกินไปเราก็สามารถบิดกลับหมุนกลับอย่างนี้ได้ครับ นี่แหละครับก็เป็นในส่วนที่ดันหลังนะครับซึ่งผมได้ลองนั่งได้ลองใช้งานแล้วถ้าสมมติใครแบบมีอาการปวดหลังนั่งหลังค่อมเยอะๆนะครับแนะนำให้ปรับบวกมาสุดเลยพอปรับบวกสุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการดันอย่างนี้เพื่อช่วยให้เรานั่งพิงติดเบาะได้มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้มันจะช่วยลดอาการปวดหลังได้ดีอาจจะไม่ถึงขั้นหายขาดนะอันนี้ผมพูดเลยถ้าสมมติคุณยังคงนั่งนานอยู่ยังไงก็ยังปวดหลังอยู่นะครับแต่มันจะช่วยรับภาระในเรื่องของตรงกระดูกสันหลังตรงกลางตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับในส่วนของทางด้านหลังตัวนี้ด้านล่างครับเบาะตัวนี้จะเป็นผ้าถามว่าถ้าเลี้ยงแมวเนี่ยก็ขนติดนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยแต่ข้อดีก็คือแมวเนี่ยมันจะชอบลับเล็บตรงเก้าอี้ตรงนี้นะครับตัวเนี้ยพอมันเป็นผ้ามันก็จะทนต่อรอยขีดข่วนมากๆทนต่อเล็บแมวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับและในส่วนของที่เท้าแขนนะครับตัวนี้ก็จะทำมาจากยางนะครับนุ่มๆเลยแล้วก็การปรับแขนเนี่ยสามารถปรับได้หลายทิศทางมากนะครับอย่างแรกเลยคุณสามารถบิดซ้ายบิดขวาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้มันจะมีปุ่มอยู่1ปุ่มคุณสามารถกดนี้ครับแล้วคุณก็จะสไลด์เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ถ้าคุณกดลงไปปุ๊บคุณจะสามารถสไลด์ซ้ายขวามาอย่างนี้ได้นะครับก็เรียกว่าสามารถปรับทิศทางได้แบบอิสระมากๆนะครับสุดท้ายก็จะมีด้านข้างตัวนี้ที่คุณจะสามารถปรับที่วางแขนแบบขึ้นลงได้ ปกติที่ผมจะเจอเก้าอี้ gaming ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นแค่บิดซ้ายบิดขวากับปรับขึ้นลงนะครับอันนี้สไลด์เดินหน้าถอยหลังสไลด์เข้าด้านในสไลด์ออกด้านนอกเนี่ยอันนี้สามารถทำได้ด้วยเหมาะสำหรับคนที่แบบ มีตัวใหญ่มากน้ำหนักเยอะมากพุงใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถนั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งพอผมพูดว่าคนใหญ่ตัวใหญ่อะไรต่างๆโครงสร้างเก้าอี้ตัวนี้เป็นเหล็กทั้งดุนครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโครงด้านในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวขาล้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักคนนั่งได้ประมาณ170 กิโลนั่งได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับเพราะว่าขาเป็นเหล็กเลยในส่วนของตัวล้อครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อแบบพลาสติกไนลอนนะครับข้อดีของเขาเลยก็คือมันสามารถลากบนพื้นไม้ได้แบบสบายๆไม่ต้องกลัวพื้นเป็นรอยแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือเงียบครับใครที่เป็นเคยแบบลากไปไปมาๆเงี้ยแล้วเสียงล้อมันดังคลอกแคกคลอกแคกคลอกแคกตัวนี้จะค่อนข้างเงียบมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าล้อมันจะรับน้ำหนักไม่ได้เพราะล้อตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้แบบ170 กิโลสบายๆนะครับอย่างส่วนตัวผมนี่ผมนั่งแค่60 กว่าโลนั่ง2คนก็72 14 140 โล2คนนั่งยังสบายเลยเผื่อใครที่แบบชอบนั่งเก้าอี้ gaming 2คนซ้อนกันนะครับก็สามารถนั่งได้นะครับและในส่วนของด้านข้างครับตัวนี้นะครับก็จะมีที่การปรับนะครับเอนนอนอะไรต่างๆตั้งนะครับตัวนี้เก้าอี้จะสามารถปรับให้มันตั้งฉากสูงสุดได้ที่ 90 องศานะครับแล้วก็เราสามารถปรับได้หลากหลายระดับตัวนี้สามารถวางนอนได้แบบ 180 องศาเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสามารถปรับระดับได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับด้านหลังครับเป็นหนังเทียม ยาวๆเลย แล้วก็ให้ feeling ผิวสัมผัสที่เหมือนผ้ามาก คือผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าใครมีความรู้ คอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันคือหนังอะไรนะครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันคือหลับตาสัมผัสอ่ะ มันคือผ้าหนังกลับอ่ะมันให้ feeling คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือแบบ feel สัมผัสดูพรีเมียม ดูแบบหรูหรามากๆนะครับและอีกจุดหนึ่งครับด้านล่างตัวนี้จะมีที่ปรับนะ ถ้าสมมติเราบีบปุ๊บเนี่ยเก้าอี้ก็จะเด้งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรานั่งอยู่แล้วบีบเนี่ยเก้าอี้ก็จะหดลงให้เตี้ยลงนะครับ ก็สามารถนั่งได้แบบทั้งสูงทั้งต่ำ180 นั่งเนี่ยสบายๆ หรือว่าจะเตี้ยแบบ 160 ก็ยังคงนั่งได้อยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะมีที่ปรับตรงนี้ครับ อยู่ตรงกลางมันจะเป็นลูกกลมๆนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับเวลาคุณอยากเอนนะครับ บางคนน้ำหนักเยอะ ไม่อยากให้มันเอนง่าย คุณสามารถปรับให้มันหนืดได้ บางคนน้ำหนักน้อย เอนไม่ไป คุณก็มาคลายตัวนี้ให้มันอ่อนลงเนี้ย ก็สามารถเอนได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่า เอ้ย ดีไซน์ออกแบบมาดีนะครับ ดูเป็น gaming ดีด้วย ใครที่แบบมีปัญหาเรื่องของอาการปวดหลังเนี่ย น่าจะชอบนะครับ และอีกจุดหนึ่งจะเป็นในส่วนของหมอนรองคอนะครับสำหรับหมอนรองคอตัวนี้ก็จะมีการสกรีนโลโก้ Galax เอาไว้ตัวนี้คุณสามารถถอดออกได้นะ เอาตรงๆ หมอนรองคอเนี่ยคุณจะใช้งานจริง ๆ น้อยมาก ถ้าคุณนั่งเล่นเกมเพราะเราจะไม่ค่อยพิงนะครับ อันนี้ก็สามารถถอดออกได้ถ้าใครรู้สึกรำคาญแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะมีการปักลาย Galax เอาไว้นะครับดูสวยงามมากๆเนาะโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้ อันนี้ผมขอบอกราคาก่อนเลย 8,900 บาทเท่านั้น มี 2 สี สีดำกับสีขาว ขึ้นอยู่กับคุณชอบตัวไหนคุณก็ไปสั่งซื้อได้นะครับ แต่ตรงๆ แต่ละอย่างวัสดุที่ผมได้ลองประกอบได้อะไรออกมาเนี่ย มันพรีเมียมมาก ตัวโช้คคือแบบรับน้ำหนักได้ดีมากนะครับ ตัวล้อวัสดุพรีเมียม ขาเป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเก้าอี้ gaming หนึ่งตัวที่ราคาไม่เกินหมื่นนะครับ แต่ได้วัสดุพรีเมียมมาก อันนี้ผมเชียร์จริงๆสำหรับของทาง Galax ใครที่แบบไม่มั่นใจอยากจะไปลองหาดูของจริง ลองไปดูตามร้านคอม ผมเชื่อได้ว่าถ้าคุณได้ลองจับได้ลองสัมผัสแล้วอ่ะ น่าจะถูกใจเลย แล้วถ้าบ้านใครมีหมามีแมวเงี้ย แล้วกลัวไม่อยากให้หนังมันเป็นรอยขีดข่วนง่ายๆเนี่ย ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับผมก็ฝากไว้ครับสำหรับเก้าอี้ gaming Galax GC 03 ตัวนี้นะครับ รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ